โอ้ ร้อนจะร้อน ซ้ำอยู่ในนรก ซ่อมไว้ซ่อมไว้ เมื่อมนุษย์ห่อนซ้ำนี่นรกสิห่อนซ้ำใดจ้ะ กราบสวัสดีเจ้าค่ะสบายดีพี่น้องเจ้าค่ะบุสุขุสุคน นอนอยู่ใต้ถุนบ้านเจ้าค่ะกับหม่อมแม่ค่ะ มันห่อนบ่บ่ไปใสพี่น้องบ่ไปใส แล้วก็บ่เฮ็ดหยังพร้อมมันห่อน มันห่อน บ่เคยห่อนที่ปาลีปจักเที่ย เลี้ยวทุ่งแล้วปิ๊บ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  ห่อน หญ้าบ่ได้หมองเขียวพี่น้อง นอกจากต้นไม้ค่ะ อ่ะ คุณแม่นางดูแท้เข้าสวนแล้วค่ะไปหาจูด สิได้ไปหาเก็บตะนางแล้วล่ะ เก็บผักขี้เหล็กพี่น้อง มาต้มเจ้าค่ะ ไปเก็บแถวเดินนี่แหละเจ้าค่ะ ผักขี้เหล็กผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กมันจะมีสองสายพันธุ์เด้อพี่น้อง ผักขี้เหล็กแดงกับผักขี้เหล็กขาวเจ้าค่ะ ผักขี้เหล็กขาวมันสิ บ่ค่อยขมปานใด โอ้ยมันแก่เบิดล่ะ แกงใส่กระดูกเจ้าค่ะ ใส่กระดูก ใส่ไข่มดแดง อาหารบ้านเราค่ะ อยู่บ้านเราม่วนแท้ระนา ถึงยามเฮ็ดนากินปลากินปอน พูดอร่อย แห้งแท้แห้งว่าพี่น้องเอ้ย ต้นไม้น้อยตายเบิดแล้วค่ะแห้งกระแล่น แตกต่างกับยามฝน ตกลงเสียพอต้มอยู่บ่วุนี่ มันบ่ปงยอดซ้ำ โหดอร่อย อ่อนเรื่องก็โหดอร่อยเนาะเนาะ อ่อน เอายอดอ่อนมาต้มจ้ะค่ะ อยู่ต่างประเทศเขาเจ้าก็มีคือกันเนาะจ้ะ แต่เขาเจ้าตากแดดเมื่อเขาเจ้าว่า โอ้ตากแดดเอามาแกงใหม่มันจะบอกช้ำกินขี้ข้อดอกบ่คะ เก็บบ่ ยอดอ่อนมัน เนี่ยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น ผักขี้เหล็กแดงพี่น้องผักขี้เหล็กแดงใบแดง มันก็จะขมมันนะจ้ะ หลายปะ พอละปะ ครึ่งกระตาละ มาต้มใส่กระดูกใส่ ไข่มดแรง เก็บแค่เดินเทียง ยันบ่พอแกงกันเลยมา หัวเทียงมันเบาแป๊บจ้ะค่ะ ฮ้อนเด้ ตะเวนก็ขอดค่ำแล้วจะยังฮ้อนฮ้อน ข้านจะเฮ็ดเวียก เมื่อหาต้ม เป็นวิวินวุบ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 วิบวิบในหัวนี่ คุณแม่กับเผาให้นะเจ้าค่ะ เผาให้เผาสวนเผาตะกร้าเจ้าค่ะ สิไปซอยนางดึงอัน ผ่าอันรอบมันก่อน ตะนางรอบสวน ต้องได้เก็บไว้เจ้าค่ะ น้องก็บ่ได้มีน้ำจักหยด จักหยดเจ้าค่ะ แหงกุนกุน แหงกุนกุนว่าแม่นหยัง ยังมันสิลามขึ้นเฮือนเด้อแม่ มันสิบ่ได้บ่คันมันใหม่แล้วมันแห้งมันก็ใหม่ไปเลย เอาบ่ทันไปมันก็ไหม้เบิดแล้ว บ่แม่นยังมันสิไหม้ตะนางนี่บ่ทันได้เก็บ สิลามขึ้นเฮือนพุ่นแหละคุณแม่เอ้ย ต้องหาพดใหม่มาตีนี่ โอ้ย คุณแม่จูดค่ะ ไหม้คือละลุ่มๆค่ะ แต่เก็บพอท่านก็ไหม้เด้ ตะนาง อ่ะผู้สิเกาะไปทางใดอ่ะอ่ะ ส่วนผักกับเรือยังอะไรเจ้าค่ะ น้ำก็มีหดมาพี่กระต่ายหมดแล้วเจ้าค่ะ บ่ได้ปลูกหยังต่อเจ้าค่ะ ไผ่กับศิลามากพี่เลย มันจะเก็บทันบ่ล่ะคะ เดี๋ยวก็ลงหน้าแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวก็เดือนหกแล้วเจ้าค่ะ เมื่อยดิ ความดูของนางเจ้าค่ะ หยามตายมันแห้งแล้วก็ยังซับลงไปเจ้าค่ะ โอ้ย พี่น้องเจ้าขามื้อแน่ไฟน่ะก็ลามบึนบึนบึน เป็นตาเสียวได้อยู่บ่คะฮะ ฮะ สิพาดับไฟหมอดไฟก็เด้อพี่น้องเอ้ย มาถึงนี่ก็เสียบลาพาจากก็เด้อเจ้าค่ะเด้อ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะเจ้าค่ะนะ ขอบคุณเอื้อยอายบุญสุขุสุคนเด้อเจ้าค่ะเด้อดีไปแล้ว